สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมา ผ่ารอกนะครับ shimano ultegra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นรอกที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นดีไซน์ใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดีไซน์แทบจะตามรุ่นพี่อย่าง Shimano Vanford อย่างคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเปรียบเทียบรีวิวไปนะครับ ว่า มันต่างกันยังไงนะครับ ด้วยราคาเท่านี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมารื้อดูเลยนะครับรื้อดูในคร่าวๆนะครับว่า เขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยว หลักๆเลยนะครับ ก็จะมาดูก่อนนะครับว่า มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างจาก Ultegra ตัวตัวเดิมนะครับ ก็ เริ่มตั้งแต่ spool นะครับ spool นี่เป็น long stroke spool นะครับ ก็เพิ่มช่วยเพิ่มระยะในการตีไกลนะครับ อ่านะครับ แล้วก็ตัว body นะครับ เป็นน่าจะเป็น อ่า เป็นกาไฟผสมนะครับ อะไรสักอย่างนึงนะครับ ผมก็ ยังใหม่อยู่นะครับ ยังหาข้อมูลยังไม่ได้ไม่ครบแต่ถือว่า ค่อนข้างแข็งนะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับ จับไปหมุนไปนี่ให้ความรู้สึกที่ ที่มันนุ่มมากนะครับ หมุนนุ่ม แล้วก็ ให้ความ คือให้ความหนักแน่นนะครับ มันมีความแน่นนะครับ ตอนหมุนนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบล็อกที่ดีกว่าเดิมนะครับ อ่าเนี่ยนะครับ ล็อกแล้วก็ช่วงตรงนี้นะครับ มันจะกว้างกว่าเดิมนะครับ พอเราเปิดหน้ารอกมานะครับนี่ครับ ซึ่งจะ ลดลด ลดการที่จะมันจะดิดอ่าหน้ารอกตีกลับนะครับ มันก็ล็อกไว้เลยนะครับ อ่าเนี่ย เสียงนั้นคลิกคลิกนะครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับ ตรงนี้จะกว้างนะครับ กว้างกว่าเดิมนะครับ ดีไซน์นะครับ ก็จะเหมือนคล้ายๆ Vanford นะครับ โอเคนะครับ <coughs> สเปคนะครับ สเปค สเปคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่รอบตัวนี้เป็นรอบสูงนะครับ เป็นเบอร์ Ultegra นะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย เอช จี นะครับ ก็จะเป็นรอบ หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เบรก เก้า กิโล น้ำหนัก สองร้อยยี่สิบห้า กรัมนะครับ ลูกปืน ห้าบวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็แขนกว้างเนี่ย แปดสิบเก้า เซนนะครับ แปดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ หนึ่งรอบนะครับ หนึ่งรอบนะครับ แปดสิบเก้า ซีเอ็ม อ่ะ โอเคนะครับ ผมว่า แปดจุดเก้า เซนมากกว่านะครับ ไม่ แปดจุดเก้า ไม่รู้เหมือนกันครับ พี อี สองจุดห้า ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ พี อี อ่า อ่า ใช่นะครับ พี สองจุดห้า เนี่ยได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ อ่า ก็สเปคจากสายก็ตามนี้นะครับ สเปคสายตามนี้ เทคโนโลยีของตัวนี้นะครับ ก็มีในเรื่องของนะครับ ตัวนี้นะครับ X Protect ในการระบายน้ำออกจาก body นะครับ ได้ดีกว่ารุ่นเก่านะครับ แล้วก็โมดูล ไมโครโมดูลเกียร์นะครับ รุ่นที่สองนะครับ ก็คือว่าเกียร์เนี่ยเป็นซี่ซี่ของเฟืองเนี่ยมันจะละเอียดขึ้น มันจะถี่ขึ้นนะครับ ทำให้หมุนเนี่ย การหมุนเนี่ยหมุนได้นิ่มนวลมากกว่าเดิมนะครับ ซึ่งอันนี้เห็นผลจริงๆนะครับ หมุนได้ลื่น smooth กว่าเดิมเยอะนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ในกล่องนะครับ ก็จะเป็น คู่มือใบรับประกันนะครับ คู่มือใบรับประกัน แล้วก็ตัวนี้สติกเกอร์อะไรไม่รู้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันทีละจุดเลยดีกว่านะครับ สปูลนะครับ อ่า อันนี้ห้องเบรกนะครับ ฝาเบรกนะครับ นี่นะครับ ฝาฝาเบรกนะครับ ไอตัวแผ่นกดนะครับ อลูมิเนียมนะครับ อ่า ไอแผ่นกดเป็น น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ผ้าเบรกเนี่ยครับ ผ้าเบรกเป็น อ่า เป็นสักหลาดนะครับ สักหลาดนะครับ หนึ่งแล้วก็ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเบรกอีกชุดหนึ่งนะครับ มีอีกนะครับ แผ่นล่างสุดก็จะเป็น แผ่นสักหลาดนะครับ นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เบรกผ้าเบรกมีทั้งหมดสามแผ่นนะครับสามแผ่นนะครับ อ่านี่ครับไม่มีลูกปืนนะครับด้านในนะครับ อ่าด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบกลับกันนะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น คลิกเสียงนะครับ จะกรีดแบบนี้นะครับกรีดผ่านร่องนี้นะครับร่องคลิกเสียงนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับไม่รอช้า ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นซิมด้านในนะครับแผ่นซิมรอง อ่านี่ครับแผ่นซิมครับ โอเคนะครับ นี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะแกะดูโรเตอร์เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับเป็นพลาสติกครอบไว้แล้วก็มียางสีแดงๆข้างในนะครับ อ่าครับยางสีแดงๆนะครับ ประคองประคองแกนสปูลไว้นะครับเพื่อ น่าจะกันน้ำเข้านะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ X Project ตรงนี้ เนี่ยครับข้างในครับจะเป็นอย่างนี้แล้วครับก็จะเริ่มเห็น เห็นเฟืองพีเนียนแล้วนะครับ ขออนุญาตแกะก่อน มีเฟืองนะครับ ไม่มีลูกปืนนะครับ ข้างในไม่มีลูกปืนนะครับ เป็นน็อตทองเหลืองธรรมดานะครับ มีโรเตอร์นะครับ อ่า โรเตอร์นะครับ ข้างในก็เป็นระบบโช้คนะครับ เดี๋ยวผมขอขออนุญาตไม่แกะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะแกะตัวนี้นะครับ ว่าข้างในข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ชุดลายโรเตอร์นะครับ ชุดลายโรเตอร์ ก็เทคโนโลยีของรอก Ultegra ตัวใหม่นี้ครับ ก็แทบจะว่าจะใส่เทคโนโลยีเหมือนรุ่นพี่ มาเกือบ เกือบ เกือบ เกือบจะทุกทั้งหมดเลยนะครับ ยัดเข้ามาเนี่ยครับ ผมมองว่าราคานี้นี่ ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ สี่พัน ใช้ลุยๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็จะมี แหวน แล้วก็แหวนพลาสติกนะฮะ นี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นบุช บุชนะครับ ลูกปืนนะครับ ลูกปืนอยู่นี่นะครับ อ่า มีลูกปืนนะครับ หนึ่งเม็ดนะครับ โอเคนะครับ ก็พอประมาณนะครับ มีบุชรองไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะ ประกอบกับ ประกอบกลับเลยนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะ ผมก็ทำอะไรผมก็ทำเป็นทีละส่วนผมก็ประกอบกลับเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ เวลาล้างรอกนะครับ เหมือนในคลิปล้างรอกนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ โรเตอร์นะครับ ต่อไปไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ตัวนี้ เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับ เขาเรียกว่า ตัวกันน้ำนะครับ ไม่ใช่กันน้ำเขาเรียกว่า เทคโนโลยีนะครับ ไม่ให้น้ำเข้านะครับ ตัวนี้นะครับ จับนี่จับนี่คอยระวังนะครับ นิ้วห้ามไปโดนข้างในนะครับ นิ้วห้ามไปโดนข้างในนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเคลือบสารเคลือบใบบัวอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีขุ่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้สารเคลือบใบบัวนะครับ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ สารเคลือบใบบัวนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ขอไม่ไปยุ่งมันละกันนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะ อ่า มี ค่อนข้างที่จะ safety นิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นระบบกันน้ำของเขานะครับของทาง Shimano นะครับเนี่ย เป็นสารเคลือบใบบัวอยู่ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะในส่วนของ body ก็พอนะครับ ส่วนของ body ให้เห็นเฟืองด้านในนะครับ แค่นั้นพอนะครับ ห้องเครื่องนะครับ อ่า เห็นตรงนี้ไหมครับ ระบบนะครับ Silent Drive นะครับ ทุกอย่างคือมันจะถี่ขึ้นนะครับ เนียนขึ้นนะครับ เฟืองนะครับ ด้านในนะครับ นะครับ อ่า นี่ครับ Silent Drive นะครับ เขาเรียกว่า Silent Silent Drive การหมุนรอกที่ smooth นะครับ ทำให้รอกมันหมุน smooth ขึ้นนะครับ หมุน smooth ขึ้นนะครับ นี่เลยครับ ห้องเครื่องนะครับ หัวใจหลัก และก็เฟืองนะครับ มาแล้วเฟืองนี่เลยครับ เป็นเฟืองสีดำนะครับ เฟืองฟันเฟืองก็จะถี่ขึ้นนะครับ ถี่ขึ้นกว่ารุ่นที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ รอบสูง อันนี้รอบสูงนะครับ เฟืองของรอบสูง เฟืองสีดำนะครับ สีดำ อ่า นี่แหละครับ shimano นะครับ ประมาณนี้นะครับ เฟืองน่าจะเป็นรุ่นเดียว กับ Vanford เลยนะครับ เฟืองตัวเดียวกันนะครับ ผมฟันธง ว่าเฟืองตัวเดียวกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผม <laughs> ประกอบกลับนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ รอก shimano ultegra ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ โมเดลนี้ก็จะตามรุ่นพี่ทั้งในห้องเครื่องแล้วก็ตัวดีไซน์ด้านนอกนะครับ แต่ว่า ต่างที่น้ำหนักแล้วก็ลูกปืน น้ำหนักลูกปืนนะครับ แล้วก็จุดของ ลายโรเตอร์นะครับ ลาย roller นะครับ ลูกปืนนะครับ ก็ มีจุดที่ต่างกันก็หลายจุดอยู่นะครับ หลายจุดอยู่ ก็ ในราคานี้นะครับ ผมก็มองว่าเทคโนโลยีที่ให้มาขนาดนี้เนี่ย ด้วยกำลังเบรกด้วยอะไร เทคโนโลยีใหม่ๆทั้งหมดที่ Shimano มีณตอนนี้ครับ ผมมองว่ารอกตัวนี้เนี่ยน่าจะน่าจะคุ้มค่านะครับ กับ กับเงินที่จ่ายไปนะครับ มองว่าน่าคุ้มค่าใช้งานลุยๆนะครับ ผมว่าได้แน่นอนครับ ถือว่าความแข็งแรงถือว่าพอตัวนะครับ ก็ ถือว่า น่าใช้ครับ ฟันธงครับ คุ้มตังครับ อ่ะ นะครับ ถือว่า อาจจะทำให้น้าๆนะครับ ดู ข้อมูลวันนี้แล้วประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็อันนี้ก็ แล้วแต่นานาพิจารณาเลยนะครับว่า ว่าจะตัดสินใจ เลือกใช้หรือไม่เลือกใช้นะครับ ผมก็มารีวิวให้เห็นว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ส่วนชุดลูกปืนด้านในผมก็ ยังไม่แตะต้องอะไรเท่าไหร่นะครับ คิดว่า วางไว้ไว้วางใจได้อยู่แล้วนะครับ ระบบลูกปืนของ Shimano เขานะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ กับการผ่ารอก shimano ultegra นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ถ้ามีรอก อ่าตัวไหนต่อไปที่จะมาผ่านะครับ ก็เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ